อ่าก็ ทุกๆวันจะได้รับฟัง ธรรมะ จากทางรายการซึ่ง ก็เป็นเรื่องราวต่างๆที่ กำลังเป็นที่ สนอกสนใจวันนี้ก็ จะพูดเรื่อง เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย เด็กน้อยในที่นี้ก็คือ มีข่าวทาง ทีวีทางหนังสือพิมพ์ และทางที่ต่างๆที่ มีข่าวคลิปวิดีโอของ เด็กน้อยที่ เป็นเด็กอายุสามขวบ อาตมามีโอกาสได้ดูเขาสามารถให้พร เป็น ภาษาบาลียถาจนจบ นะแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ สามารถสวดคาถาบทที่เรียกว่าถวายพรพระเนี่ยจบ นะซึ่ง สำหรับเด็กสามขวบเนี่ยเป็นอะไรที่ถือว่ามหัศจรรย์ หลายๆคนที่ได้ดูข่าวนี้หรือว่าได้เห็นคลิปนี้ก็รู้สึกว่าจะชื่นชมยินดีมากเพราะว่า เด็กน้อยคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเด็กที่อนาคตไกลเลย นะอาตมาก็ว่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่า ถ้าเด็กคนนี้ได้บวชเรียน จะต้องเก่งแน่ๆเลยเพราะขนาดที่ไม่ได้บวชเรียนแต่ว่าความจำยังดีเป็นเลิศ หลายๆคนก็มีแต่ความชื่นชมแต่ก็มีอีกหลายๆคนที่ ตำหนิว่า เอ๊ะให้เด็กมาแต่งตัวเป็นพระอย่างเงี้ยมันมันเป็นเณรเป็นผู้มีศีลแบบเนี้ยมันจะถูกเหรอ เรื่องทั้งหลายทั้งปวงก็ น่า ปรากฏมา ได้ความว่าเด็กน้อยเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเณรหรอกโยม นะแต่ว่าพอดีมีพระ ที่ท่านรู้จักกัน นะเอาชุดเณรเนี่ยมาให้ใส่และทำท่าสวดมนต์อัดคลิปเอาไว้นะก็เลยเป็นเหตุทำให้เข้าใจผิดว่าเอ๊ะทำไมเณรอายุสามขวบเพราะปกติพระพุทธเจ้าท่านอนุญาตให้เด็กน้อยเนี่ยที่จะบวชเรียนได้เนี่ยต้องอายุประมาณ ประมาณเจ็ดขวบขึ้นไปเพราะว่าคนที่จะมีวาสนาบารมีที่จะจะได้บรรลุธรรมเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เจ็ดขวบ เจ็ดเดือนเจ็ดปีเจ็ดชาติ นะเพราะนั้นก็เลยมีหลายๆกระแส ส่วนตัวอาตมาถือว่ามัน ก็เป็นสิ่งที่น่ารักดีโยม แล้วมันเป็นสิ่งที่น่าจะทำให้ผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยกลับย้อนไปดูตัวเอง ว่าบางทีนี่ต้องอายเด็ก นะเพราะว่าสิ่งที่เด็กสวดเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นมงคล ภาษาบาลีเนี่ยเป็นคำสวดมนต์เนี่ยถือว่าเป็นมงคลยิ่งในการพูด การพูดใดๆเนี่ยนอกจากจะพูดดีพูดเป็นมัทุรสวาจาพูดแล้วเกิดสติเกิดปัญญา นะการที่เอาวาจามาสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยถือว่าเป็นการพูดที่ดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่เห็นแปลกอะไรที่เด็กจะสวดมนต์ได้ นะแต่ว่าก็คงจะฮือฮากันนิดนึงเพราะว่า ดันเขาเรียกว่าแต่งตัวเหมือนกับเณรน้อยอาตมาว่าถ้าเด็กคนนี้ได้บวชเณรนี่ก็ สงสัยเหมือนกันนะว่าจะ ไปได้ไกลนะ เนาะเพราะว่าดูท่าทางมีอุปนิสัยบารมีถ้าเราพูดถึงเรื่องวาสนาบารมีมาแต่ปางก่อนแน่นอนเลย ว่าเด็กคนนี้คงทำบุญมาเยอะ ถ้าพูดเหมือนกับ นะว่าคงเคยมีวาสนาบารมีเคยคงเกิดเป็นพระเป็นเณรมาก่อน เกิดมาชาตินี้ก็เลยมีวาสนาก็เรียกว่ามีบุญมีความจำดีสามารถสวดมนต์ในบทที่ผู้ใหญ่บางคนเนี่ย ยังสวดไม่ได้เลย โยมเข้าใจไหม นะผู้ใหญ่บางคนเนี่ย ยังสวดไม่ได้เลย คาถาพวกนี้ นะผู้ใหญ่บางคนที่ฟังรายการอยู่ในขณะนี้ ยังไม่เคยสวดมนต์เลย ไม่เคยบรรจุการสวดมนต์เข้าไปในกิจกรรมในชีวิตของตัวเองเลย นะ เพราะฉะนั้นจึงได้บอกว่าเมื่อมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมันก็มีเหตุผลที่แตกต่างกันมันมีคนชอบด้วยแล้วก็มีคนชื่นชมด้วยแล้วก็มีคนที่ ตำหนิด้วยติเตียนด้วยนะบางคนก็ นะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ให้มันเป็นความผิดกันขึ้นมา เรามาพูดถึงตัวของเด็กน้อยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กคนไหนทุกคนเนี่ย อาตมาว่า ทำบุญกับเด็กน้อยเนี่ย สมมุตินะ ถ้าไม่ถ้าไม่นับว่าทำบุญกับพระนะ อาตมาว่าทำบุญกับเด็กน้อยเนี่ย ไม่ว่าจะตามที่ต่างๆไม่ว่าเป็นเด็ก อ่าเขาเรียกเด็ก พิการ พิการซ้ำซ้อนเด็กตาบอดหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่ทำบุญกับเด็กน้อยๆเนี่ย ได้บุญเหมือนกันนะโยมถือว่าเป็นเนื้อนาบุญ ทำไมถึงได้บอกว่าเป็นเนื้อนาบุญเพราะว่าจิตของเด็กเนี่ย ยังไม่ได้ถูกครอบงำด้วยความโลภความโกรธความหลงเลย นะไอ้พวกความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันค่อยๆคืบคลานเข้ามาพออายุมากขึ้น แต่จะเป็นเด็กน้อยเนี่ยจิตจะบริสุทธิ์จิตจะเป็นประภัสสรคือถึงได้บอกว่าถ้าเด็กน้อยเนี่ยมาทำสมาธิมาปฏิบัติธรรมก็จะได้ผลเหมือนสมัยก่อนที่เป็นที่ฮือฮาเมื่อหลายๆสิบปีมาแล้วที่ เป็นเด็กน้อยจากจังหวัดเชียงใหม่ที่ว่าปฏิบัติธรรมสายของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าสุง นะ แล้วก็ได้อภิญญา นะคำว่าอภิญญาเนี่ยคือ ความรู้อันยิ่งนะคำว่าอภิญญาเนี่ยคือ อำนาจจิตมีพลังถึงขั้นบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นได้หมายความว่า อยากจะเหาะไปที่ไหนก็เหาะไปได้ เด็กน้อยพวกนี้เหาะไปเที่ยวที่วัดท่าซุงไปด้วยกายเนื้อเลยโยม นะไม่ใช่ไปที่จิตไม่ได้ฝันไปแต่ไปด้วยกายเนื้อเลยซึ่ง ก็ ป่านนี้เด็ก พวกนั้นคงจะอายุประมาณสามสิบได้แล้ว นะได้ข่าวว่าบวชเป็นพระอยู่ในที่ใดที่หนึ่งด้วยเด็กที่ได้อภิญญาใหญ่ ที่อาตมามาพูดให้ฟังเนี่ยสิ่งที่อาตมาพูดเนี่ยมันมีอยู่จริงและมันเกิดขึ้นจริง นะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่มันไม่ได้เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันก็มีผลจริงๆด้วย นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเราจะทำบุญกับเด็กน้อยทำบุญกับเด็กพิการทำบุญกับเด็กที่ด้อยโอกาสทำไปเถอะโยมนะ ก็ ถือว่าได้กุศลด้วยเป็นเนื้อนาบุญที่ดีด้วยนะแล้วก็มีคนคิดว่าอ้าวแล้วในเมื่อเด็กน้อยคนที่สวมใส่ชุดเณรเนี่ย นะเอาชุดเณรมาใส่จะบาปไหมนะ อาตมาก็ว่าตัวเด็กเนี่ย คงไม่ได้มีจิตเจตนาอยากจะใส่ชุดหรอกโยม นะมันก็ต้องเป็นผู้ใหญ่เนี่ยที่จัดเตรียมให้ แล้วตัวเด็กเนี่ยจะบาปตรงไหน นะ เพราะจิตเด็กมันไม่ได้มีอะไรเป็นเจตนาเลยคือเขาให้ทำอะไรก็ทำเพราะนั้นจิตเด็กก็จะบริสุทธิ์เพราะนั้นการที่เราเนี่ยได้ทำ นะ การที่เราเนี่ยได้ทำอะไรก็ตามเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ ดี นะโยมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้ติดตามรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ นะ ก็ สามารถที่จะ ตั้งจิตตั้งใจบำเพ็ญบุญสร้างความดีให้เกิดขึ้น ในกายในใจของเราเอง นะเอาเด็กน้อยเนี่ยเป็นตัวอย่าง นะเอาเด็กน้อยเนี่ยเป็นตัวอย่าง นะ เด็กน้อยอายุสามขวบเนี่ยสวดมนต์ได้แต่เราเนี่ยเกิดมาบางทีอายุยี่สิบจะสามสิบแล้วไม่เคยสนใจที่จะสวดมนต์เลย แม้กระทั่งสวดมนต์ง่ายๆเนี่ยบทพาหุงมหากาเนี่ยอย่างที่หลวงพ่อจรัญท่าน พยายามพยายามบอกให้โยมสวดเนี่ยบางคนเนี่ยยังไม่เคยสวดเลย บางคนบอกว่าจะสวดไปทำไมนะ อาตมาก็อยากจะท้อย้อนถามบอกว่าแล้ววจีกรรมเดี๋ยวโยมไปนินทาเขาโยมไปด่าคนอื่นโยมไป โยมไปเสียดสีคนอื่นโยมพูดไปทำไมโยมจะพูดให้มันได้โล่อะไร นะทั้งที่การพูดทั้งหลายทั้งปวงนั้นมันก่อวจีทุจริต ทำให้คำพูดของโยมนะมันเป็นบาปเป็นกรรม นะการสวดมนต์เนี่ยไม่ได้เป็นบาปเป็นกรรมอะไรเลยยิ่งสวดยิ่งดีการพูดภาษาบาลีเนี่ยเป็นคำที่บางทีเป็นคำสอนพระพุทธเจ้ามันเป็นสิริมงคลกับตัวเอง นะ โยมจะประมาทไปถึงไหนโยมไปใช้ชีวิตแบบไม่มีอะไรไปถึงไหน นะโยมลองถามตัวโยมเอง แน่นอนว่าตอนนี้โยมอาจจะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายหรือมีความสุข นะแต่โยมมั่นใจได้ยังไงว่าสิ่งเหล่านี้จะอยู่กับโยมตลอดไป แล้วมั่นใจได้ยังไงว่าในขณะที่โยมกำลังมีทรัพย์สินเงินทองอยู่อย่างนี้โยมจะไม่มีเรื่องอะไรเข้ามาในชีวิต บางคนมีเงินมากมายเป็นร้อยล้านพันล้านแต่เป็นโรคภัยไข้เจ็บที่รักษาไม่หาย มีเงินเป็นหมื่นล้านพันล้านก็รักษาไม่ได้สุดท้ายก็รอความตายเนี่ยมันเพราะอะไร นะเพราะนั้นนี่อย่าดำรงตนด้วยความประมาทเลย เพราะความประมาทนั้นก็อย่างที่บอกว่า มันเป็นหนทางแห่งความตาย เพราะฉะนั้นถ้าอยากไม่อยากตายก็อย่าดำรงตนอยู่ในความประมาท ถ้าไม่อยากตกนรกก็พยายามสร้างสรรค์ความดีเอาไว้ ไม่ว่าจะทำบุญทำทานกับผู้มีความเดือดร้อน นะหรือว่าทำบุญกับพระสงฆ์ นะหรือว่าจะ อุปถัมภ์ค้ำชูเด็กๆหรืออะไรก็ตามถือว่าทำไปเถอะกวาดลานวัดนะ ดูแลอุปถัมภ์พ่อแม่สงเคราะห์ญาติมิตรถือว่าเป็นบุญกุศลทั้งนั้น นะอย่าไปคิดว่าจะทำบุญตักบาตรอย่างเดียว การทำบุญเนี่ยเป็นอย่างเดียวที่ต้องเสียตังค์โยม แต่อย่างอื่นเนี่ย มันไม่ต้องเสียนะอาตมาจะบอกให้ เพราะว่า มัน เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ด้วยตัวเราเองนะ บำเพ็ญทานอ่ะคณะกุศลกรรมบทสิบเนี่ยคือการบำเพ็ญทานเป็นคนเป็นเป็นอย่างเดียวที่เสียตังค์แต่ อย่างอื่นเนี่ยไม่เสียตังค์ เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่ได้รับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ นะขอให้ญาติโยมเนี่ยได้ตั้งจิตตั้งใจให้ดี นะได้เห็นคลิปเด็กน้อยที่สวดมนต์เนี่ย ถามใจตัวเองว่าแก่ขนาดนี้สวดได้สักกี่บท นะ อย่าประมาทอีกต่อไปเลยเพราะยังไงการสวดมนต์เนี่ยถือว่าเป็นการสร้างมงคลหรือว่าสิ่งที่ดีให้เกิดกับชีวิต นะถ้ามันจะสร้างแต่ความไม่ดีให้กับชีวิตความอัปมงคลไม่ว่าจะเป็นกินเหล้า เล่นยาเล่นการพนันส่อเสียดนินทาให้ร้าย ไอ้นี่คือความอัปมงคลเนี่ยพยายามหมั่นทำกันนะ นะไอ้เรื่องเป็นมงคลเนี่ยไม่ค่อยทำ นะยังไงก็ทำมาทั้งสองอย่างถ้าชอบมาทำชั่วด้วยก็ทำดีไปด้วย มีคนบอกว่าทำชั่วแล้วมันเป็นยังไงทำชั่วมันก็เป็นส่วนของชั่วไป ทำดีก็เป็นส่วนของดีไปทำชั่วในโลกนี้เนี่ยอย่าไปฆ่าพ่อฆ่าแม่อย่างเดียว นะยังพอที่จะแก้ไขได้ แก้ไขในที่นี้ก็คือสามารถสร้างความดีแล้วระลึกถึงความดีได้ เพราะความดีที่เราสามารถระลึกได้ก็จะสามารถที่จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะไปเสวยบุญ ในโลก นะเขาเรียกโลกโลกสวรรค์พรหมก่อนได้ นะฝากเอาไว้ด้วยความปรารถนาดีจากหลวงปู่หลินดงแห่งพุทโธภาวนาวัดสัมพราน นะพบกันใหม่ในวันจันทร์นะเวลานี้แหละโยม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะคือขึ้นวิทยุกองพลที่หนึ่ง เวลานี้ก็คือเวลาสามทุ่มไม่พูดผิดโยมสี่ทุ่มสิบนาทีเป็นต้นไปจนถึงเวลาสี่ทุ่มครึ่ง นะเพราะฉะนั้น ญาติโยมท่านใดที่ฟังรายการอยู่ในขณะนี้ นะฟังแล้วรู้สึกอยากจะร่วมตั้งกองทุนเผยแพร่พระธรรมกับทางรายการซึ่งทางรายการก็มีภาระค่าสถานีนะค้างไว้หลายงวดอยู่เหมือนกัน นะก็ขอให้ญาติโยมเนี่ยได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างบารมีเพื่อให้การให้ธรรมะเป็นทานเนี่ย ถือว่าจะชนะกันในทั้งปวง นะติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด หก เจ็ด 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 สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด หก เจ็ด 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 สอง เก้า เจ็ด เจ็ด นะการให้ธรรมะเป็นทานเนี่ย ชนะกันได้ทั้งปวง นะวันนี้อาตมาก็ไปเดินจงกรมมานะก็ค่อนข้างจะเหนื่อยอ่อนเพลียมาก นะเพราะฉะนั้นญาติโยมท่านใดที่อยากร่วมตั้งกองทุนเผยแพร่พระธรรมก็สามารถที่โทรศัพท์เข้ามาได้นะที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด หก เจ็ด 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 สอง เก้า เจ็ด เจ็ด นะการให้ธรรมะเป็นทานชนะกันได้ทั้งปวง อภิวาทนาสิริสัจจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฑฒันติอายุวโนสุขัง พลังขอเจริญพร